Sao đi đơ xe pha Rồi ai gầm hi à Cười hình đây à yên đây đấy Rồi Tập, có tông bắt lại <coughs> Nào hẹn <để> bỏ Nào, mưa Hương chơi dưới này nè ฮะป้ายป้ายเมื่อเฮือนจะเด้อจังหน่อยเด้อเดี๋ยวไอ้มื่อส่งเด้อเออจังหน่อยไอยพักไอไปแรกอันนั่งพักผ่อนเดี๋ยวบัตรไอเมื่อไอจิบเมื่อส่งเด้อโอเคอาการนักเลยพี่น้องเอ้เนาะอ่ามูน้องอ่าเซฟ้าเออบุญทวีพี่น้องเนะอเ้อเนาะอ่าใช้เปิดหน้าไม่ไอ้เบิ่งมึงดูเป็นได้ไรได้ไม่เห็นเหรอไง เนี่ขขยออข,ววข้ามได้เออขนึกว,ว่าหลอกขาวเนอะไม่เคยกวดนึกว่าท้าหมาจริงหรอหล้าขมาเออต้องต้องนิ้วหรือว่าสัตว์ยิงปืนเนาะยิงปืนเลยเม็ดน้ยนยอยเนาะอ้าวพี่น้องเอ้เนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อินอนอกมาถุกกูทุกคนบ่าวจิ๋วพังเราพังไทยอะไรก็ตามประเทศเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เมื่อนี่กับมาผมมาพผ่อกับบ้านนี้อีกแล้วส่วนคอยคำน้งแรงพี่น้องเอลยเนาะส่วนกำลังอ่านสวยขอใครเข้าวพี่น้องเอลยกำลังสิรับประทานอาหารนับอย่องเนาะอ่าก่อนมาเบิ่งทางน้องสายฟ้าเป็นสวยเข้าสวยน้ำพี่น้องเอลยกำลังสี่ถึงเวลากินข้าวกินน้านับอย่องเนาะอ่าเอาสบายดีเด้อสายฟ้าโดยเฮีย

เลยตับตั๊บต๊บไม่ต๊ต้องปัดลายนี่อืมันนี้ตัวเขาเนี <m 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 ้บอก็ยันะเกือบเม่นเกือแมวเด้อเกือมาเด้อเกือเกือบส่่าเกือแมวไว้เพราะเม่ได้เกือเลยี

ป้ายป้ายเมื eh, ่อเฮือนจะเด้อจังหน่อยเด้อเดี๋ยวไอเมื่อส่งเด้อเนี่ยจังหน่อยไอพาเมื่อเด้อเด้อเด้อ่เด้อเด้อเออเปแรกอันนั่งพักผ่อนเดี๋ยวบัดไอเมื่อไจิบเมื่อส่งเด้อโอเคอาการนักแหละพี่น้องเอ้เนาะอ่ามูน้องอ่าแซฟฟ้าเออบุญทวีพี่น้องเอ้เนาะอใช้เปิดหน้าไหมไอเบิ่งมองดูเป็นอะไรใช้ เอ้าเดี๋ยวไปแล้วอาอชิมิซุงด้อบไปไปพี่น้องเลยเนาะบอญยาวแกงน้ำไมมกินพี่น้องเลยเมื่อนี้เมื่อนี้คือแซ่บนะเร็วๆเดี๋ยวนี้ปลาเบือร้ายๆพี่น้องมปลาบุญทวีปป่ะบ่อยากบ่เออไปมาไอชิจับมาโดยคือว่านางผู้บ่ เลือกไปพุ่นบ่ไลือกาดมาเลือกอยู่นี่เรือจะฉานมาแล้วบ่วนบนเก่านี่ก็ได้เอ้านังไงเอ้ทีเดี๋ยวปืนยิวตั้งกล้องก่อนพี่น้องเลยโบปูก็ได้นะฉนะา,า,า,านนะนงพืชลดโดยบรรด้านลดอ่ะพี่น้องเอ้บ้านนี้เนาะฮอดเวลา À, đây này, cho bố gìn bao, được, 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 con, còn nha, <laughs> đây bắt bà, bà Tùn bọ <laughs> bay nhau Rồi bay Rồi tung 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 สบายมากสบายมากอ๋สบายดีอีกคำหนึ่งเด้อพี่น้อยไปดูก็ได้อืมขอบกระนะเพื่นเซ้น้ำบ่วงนี่จะมันกางดินกลางดอนพี่น้องเลยเนาะเด้อกูกินบ่กินอยู่มาอ๋อเหนียวขักดีเนาะนี่เนาะเด้อแั่แบเนาะยแคบ่

Mày đây cái bao đi nhá ngay nè. Ủa, đừng nè. Mày bỏ. Tụi bây chốt như thế. Thùng na bùi giác. Thùng na bùi giác. Còn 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 hai chị giang về ra được hai tuần rồi. Ủa đấy. Qua đây bưng năm lên mày đi. Bắt à nàng Arri con. Rồi rồi. À, nó đèn hơi cả. Kim khẩu. Chấm chấm bột ừ. cho nó không gì bột à? cái nhà bột หาได้ไดเด้อในประตูหล่นเท่าหไห้่ไงต้องเลี้ยวอยากรถขึ้นดังรถชี่เอาขึ้นดีแด้ปะเอาขึ้นหนาวเด้ขีม่มอไม่เป็นใจอืมเพาว่างแผนจะขึ้นนู่นดยเพราะว่ามันมันหนาวนะอาจารันรมันคั่มเดี๋ยวชื่อไซอันเสื้ออยู่นี่ก็ได้ไกๆลๆรอเบื้องเท่านี้ไม่ยากเด้อได้ยูสองคัน มันเจี๊ยโรดบันใช่ไหมครับพ่อรถสองทั้อเห็นเห็นถอดออกนะมาตัวเจใช่ปะูกมาได้พน้องเด้อมาเ่ข่าวแรงข่าวแดงกันเนาะน้องบุญทิวิมันเป็นเป็นตุ่มอยู่หม่องพวกาแข้งนะมาแากได้มาปอย่างกินมอนมากินอีน้องเ เพราะว่ายนันเป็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 นมล้อยะคืถ้าเป็นกีนะกินข้าวหม้อเราได้พี่เ<ด>ร,ษษรงไลยได้เา,<ด>า,ารเมลอยใหครับบารีร่นะแข่งล้ไม่มที่บารี่ได้ยาก่ะได้ใ่แขงแขนคนะแขงแล้ไม่ชูกินจะได้ผลหรอไงจะบารี่อยู่ครับารี่แบบบารีอยู่ครับอ่านเลย

cân cần đó phải ừ. Thằng cha mình cả lạ vela vela Chân mứt con chân khăm đi đâu đó. <laughs> rồi Mưa làm cân nữa Mưa làm cân đó Rồi Xong con bò Cả đá Bố nhá Cái cây nữa Ba nhang gọn Bố nhá Bố nhang Con ừ. cắn khẩu có cả Đấy Đông hả Nhưng hơi chảo đó. ยากอาจารย์ยักละหนาวแล้วงอยากเกี right. no ่ยวจักน <Okay. S 1> right. ี่จ sure? yeah. yeah. um. um. uh, ักหนาวอาจารย์นี่ใกล้เติบใกล้กระมูพี่น้องเลยใกล้กระมือคนละบ้านโป้ไกลบ้านพีนไกลบ้านบะรยำไกลบ้านบรตทนบรเตียงผู้าานี้่นี่ไปนั่นไปขนาดเกี่ยวเด้เฉยเลยมาที่นี้แล้ขึ้นขับรถเสร็จแล้วไปนั่นเด้ฮะคือคือบัวมัดฟงได้ยู่เด้นนี่ไอเข่านี่มุมนี่สบายดีเด้อเป็นหัว ก่อแล้วบอกินเข่าประเทบแล้วเปล่าดีเนาะกุแจเาไปเฮียครอยูได้ว่าเงินเอาทำไมยิ่งดีแต้วาใคยูเห็ุนั้นนะเปือบมันบอยังใครอยู่ได้มันตกลงมองอ่ะโดยทำไมสิว่าว่าโอ้เราข่าเทบแล้วบาดีอ้กเพยินดีแล้ว่ยาวเละกินยังมบอบกินยังม้งเกุแจนี่่ะน้วยนไปวนมาน่ะโอ้ได้แลบปวเป้าก็ยังได้หรอวาง เปล่าไกเย็นนะว้าลปัดวีดีเลยนะ่กระบอกห่อได้ไวกินกอไวกินอดูซ่อะเตนคุ้มจังโอ้แม่นแล้วอะไรเยอืมอ่ะตุ่มตุ่มตุคุ้มแม่นบอแม่นเน๊ควายหนึ่งพุ่นควายหนึ่งจานหนี่ย

กินมื้อเจ้าล้นเติบเลยพอเบื่อพเ่เหัวหนี่ม <c oughs> ก้อนอยู่บ่ก้อนอยู่ยพนมาละเอามาเด้อพี่น้องเด้อกินเผาเด้อเ่าเหล้าแลงน้ำกันไปทางมหนถะ้าไปแล้อไม่ยังเห็นไง เนี่ยข้ามได้เออนึกว่ารอข้าวนะพี่เลยกวดนึกว่าามหมาจกหมาเออนของภาพเออต้องน้องนิ้วหรือว่าสัตว์ยิงปืนเนาะยิงปืนนะเม็น้อยนุ่มเเม็ดไ่เน่ะสี่สิบพัน่ยเป็นงกับเม็ออเจยยอดนงปืนเนาะโหม่ sớm để chạy chảy, chờ cuôi luôn giữ mà mình ngải á ừ. chặt ừ. lắm rồi thôi lắm này bắp măng bắp nhai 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 ไคไจะยึบมับมนทีก็มีกิาหารบวาก็เป็นมรงงาแกงเะเออาเราเป็นทีปไมันตกเปลี่ยนกู้ขันมาักวเมื่อนบ่มันเป็นที่เป็นบัวเลยนะนสายคั่งอยู่แกงเขาไปตามันเปียนนั่งกันง่ายนยมันพิดน่เออลูกชิ้นได้่ะ ลูกชิ้นกันย่งเนาะลูกขิ้นยัน่ะยังอยู่แม่นบ่อขขาวกลูกขิ้นยันยยนนยนดิหะ,ะ,ะ,ะเป็นคนเจ้าเป็นคนเห็ดบอกเจ้ไหวใช่ข้าเคนเอามือุทวี่พวเอาคนบอกเจ้าทำไมเราขึ้นว่าเจ้าทำแล้วเออ หมอเราว่าอันให้อุทวีส่อกับลูกขิ้หง่ก็ได้มัไมีลูกขิ้หง่อยู่เดยวเราหาต้นไม้เหินมนนี่ตอนนี้อ้องสูตรน้องสายฟ้าเมนโบยเอาไว้อย่าง้มันทีนางมันทีนาวเออในนั้นได้ตื่นิันบัตแม่เมลลูกนึงเนียวตัวเฉพาะจังหวนดนรก เต่าเตียงนี่เรากินอะไรกลิ่นอไรอเลยเราคุยาได้ใหม่แจเงกันไปรู้ดีหมาดหนึ่บักบดีด้เพื่นกัเลยห็อะนห่ยใมอบดกหนึกันเห็นใช่ปะ่ เดีบยดนปนี่้น้นีแลม่นี่ได้เติมยอหรอนี่หถนั่นมันบยดนปนนี่เหมือนัมื่อนยังพอยังพอแบบพอคนได้คนได้นะนี่แซมแริไปว่ารอบมองเต่านะเงนเฮียที่มัดย่อยเนั้นบ่เมื่อไงทางดิฉันเห็นแล้วมาหน่อยเอซมาหน่อยเอแหงเห็ด พาแต่คนพ ok? าแต่วเบิร์กนบ่เ ok. ดินถามดิไก่ ok. เ,เหือยไก่ ok. เ,เหือยสามหื่นนะมุกจะทาบ่อยหมืนน่นใช่มะไม้เลอจะกูเจรนเนิ้บุญขอเงินให้บุอเลยครับกอนชูเดี๋ยไปครับน้องคนเมื่อนีอ้เพื่อจะบุนบุญน,นะแต่ว่า อยู่ตอยู่บกายมาอย่างบุเลยเม็ดมิจิรีอยู่บ่มิสิมอยู่เลยมันอยู่ในนะภูไทยบ่ลงคืไลงมีบวงหรือลงบ่มีนะโ้โหหุ่นยื่นเอาวิ่งกกดย้อมแล้วขนาดงานเปิดตลาดยังมีขนาดผมบุ๊บุ๊ตรงเ้บ้านเท่าดิคองน้องเป็ดคลองนเปทพพไสลง่าเจปีนี้บ่แมแจ้งมาแล้วบ่แจ้งเรียบร้อย lòng sách thì chỉ biết đây bị rồi Mẹ Khoan có bao giờ tham giúp phải khen mấy năm cho cháy rồi này Được thiêu rồi bà Mà khác chỉ biết kể bà chứ Mà mình ngay rồi bà Kể cả nhanh mà nó Vẫn chụp đấy Cái đây xuồng chú Xuồng cái phóp vẫn đấy Mẹ nè Bà tập cung tập Để phần cả giặc Mì đi tôi khen con kì Bà ơi ừ. bà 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 mất ọc tù rồi cung mm. phăng rồi tí Cung ra Bố à เอาเลยไปเนี่ยมด้เแบบว่าผมมีโอกาสเลยนะผมไมีโอกาสเลยแบบกำลังนเนี่ยแจ่าว่ว่าออกโตัาน่ยเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยว่าอยู่อันวายามอยู่เนี่ยเดือนเดือนอะไรก็เดือนเดือนนี่แหละสามสบเอ็ดดีบ่นะเอสามสิบเอ็ดกบันที่หนึ่งโอ้่ให้เนาะ แม่โอ้ปีนี้เทพพคนใจปีนี้เทพพคนใจมาลงวงนะอัดับหนึ่งของประเทศเราลงอีกแล้วคุยวงไงแดงเลยนะมาลงกับป้าตุ๊กยุติมียอีกแล้วทาเมียไปเที่ยวงานแน่นอ่ะมักบ่ะมันใกล้ดีมันใกล้ๆเขาก็ไปได้งานงานสรงเงือจะวยไปได้เนาะสวรรค์เนาะมันไกลไปแล้วลงอยู่อ่ะก่อนลงมืไปอยู่ที่ปวดอยู่ดิเดี๋ยวไปมือเดียวเขาน่มือเดียวเอง ถามน้องมี่อีกยุบบนไปบนน้องใบยุบอ่ะใบเป็นเชฟปนเลยกับไข่ดนี้เนาะยังไงมีได้กินหนูได้ไหนด้วยเนาะหนูมีเนาะกำลังเริ่มได้ว้าวแล้ววดนแล้วมันนะแกงเขามักแกงทักจัปิ้งกันไม่ปิ้งมันจับแทบอ้อมกับข้าวตักลายๆแล้วก็ค่อยเนาะไปมีโอกาสกินเชฟปนไปิะเรื่องได้ลายอยู่ อก็จเิดยกมาแต่จะเกิด,ดย,ดดย,ดดยอ่ือไ่จะมือได้เกนะต่อมีเงินผู้ใหญ่เพิ่มถากม,มาให้ขอบคุณอยู่อ,อย่าตมาไปทายเจามหาไปนฮะุบาหานี้ว่ะกังวะกว้านาะจะไปยกีมมือไปมีดับเดืนอนออกละป เอาโหลดยังรออยู่ใช่มกบวกไปนี่ที่นอได้ปะเนี่ยมบวกมื่นที่นอตได้ป่เมื่อตอนไหนบ้างรบุฟเฟ่เลยที่นอตด้วยเออปะาใส่กรดูกไปดิอห่ายคนแซ่บก่อมากอใส่้าเ่ใชอะไรอิ่มแล้วอิ่มแล้วตามตามกะละงเล็กน้อยบรงเต็ม ยิ้มนะตามกะละไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้อย่างนะแบบเพิ่นอยากลุกก็ลุกเพิ่นอยากไปก็ไปเพิ่งอยอิ่มเนี่ยไม่ได้ว่าไอ้อิ่มเด้อไปเด้อหรือเ่บอกตามกะละไม่ได้ปรุงแต่งมาจัดแห้เนาะเพิ่นอยากเมื่อะไรหรือเปล่าอะไกว่าเวอะไรกันเนาะต้องให้กลับไปชงใช่ป่าว เอ็ง no ่ายเจ้าไปชงรึเ่าพักกันไปชงบอกเพื่อนวันนี no ้ว่าชิมาสซงเอาชิมาสซงดูเลยเนี่ยแข็งว่ะเราอยู่ตะเวนตัวอย่างเมื่อตะเวนตัวเป็นอย่างมามันยากยบอกตัวเมื่อแม่ตะเวนคอยคำตะเวนชุบดินเมื่อรุดขับยี่ห้อแล้วป่ะยี่ห้อพ่อเกยี่ห้อม่แล้วป่ะเออมันคอยเคลื่อนเลยเฮากับไปนอนนะคอยเคลื่อนเลยไปเท่าไปเท่า คืออะไดีกว่าตอนอยังน้อยพี่น้องน้อยก็บ่น้อยปันได้แล้วเนาะจนมาเติมหนึ่งเลยไปนอนหน้ามูน่นาพี่น้อง,องนี่แหละอยากไปอยากไปแม่ชวนเมื่อบ่เมือ่อคำสีนอนท์พอตกคำมาบาเ่เหติอิ่มชิมอย่างไอิ่มชิมอยู่แบบแม่เพิ่นกะพี่น้องบอกขอโทษพี่น้องที่ชอาไปนอนน้ำกะ คนจนันวานคับ<ม>คาเรื่องเบาม,ม,มวบมเมียนบาดเลยครับมาแรงมาว่ะเนียเริ่มแล้วเหมือนเจออ,อ,อเอาคนตกข้นกูข้นมึงอ,อืแต่ักบานิด้เนค,คนท้ายลูกคนบคือพลาดใี่เ้าบาดเลยอ,อ,อยู่เป็นชุกอยากมาอะไรันให้วะแเบลจ้ะแจ้งพู้แน้วรถเอาแม่เบลกันเต็มไหอบ้าอันนี้คือกันหนทำมาอะไ ต่าเงเวนมวนยุิตเงเนมวลได้ดินะมูกับเป็้ทุกอันี้ยังเป็่นเกือมตะเไปห้องใปรนากินนเนี่ยน้เนียอย่างงีไหมโตพี่น้องนะคือแบบทอดจุดอิ่มโตเลยอยากลงมาเองเลยเปิดนะดูอดเจ็ดมือเล้าิมดบนี้พี่น้องเลยบ่ได้ยังอ มาแล้วางเงินออกเล้วโดยเอาละพี่น้องเนาะบรรยากาศตกคอยคำลงแรงมากแต่พากันกินข้าวกินน้ำพากันอิ่มท้องหมดแล้วพี่น้องเองเนาะว่าสิพากันกลับละพี่น้องเองเอานละพี่น้องเนาะแต่ยังไม่อิ่มดอกเดี๋ยวสิกินอีกหน่ิดนึงทักสีบเลยแล้วเอาละพี่น้องเนาะบรรยากาศสีได้จบคลิปเพียงสำนีเด้อขอบอกขอบใจผู้รักผู้ใหญ่เมื่อทุกท่านที่เข้ามาหาชมคลิปบ้านิวโดยเอาละวันนี้ก็ไปยังไงนอกจากทำ่านสบายดีโดยสบายดีเดนะสิฟ้า